เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางประภัสสรไม้ทอง ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ได้รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่การสอน รายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพ้อย 1 โรงเรียนวัดราชสัทธาราม สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพ้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษา 2566 ปัญหาที่พบในการจัดการศึกษา นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จากการวิเคราะห์การจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา พบว่านักเรียนขาดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะการสังเกต เนื่องจากทักษะการสังเกตเป็นทักษะพื้นฐานในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ที่นักเรียนทุกคนต้องมี และในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีหน่วยการเรียนรู้ที่น่าสนใจ ที่ช่วยส่งเสริมทักษะการสังเกตให้กับนักเรียน และเป็นสิ่งที่พบได้ง่ายมีอยู่รอบตัว นั่นคือหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องดินในท้องถิ่น เวลาเรียนทั้งหมด 10 ชั่วโมง โดยในคลิปการจัดการเรียนการสอนที่ท่านคณะกรรมการจะได้รับชม เป็นหนึ่งในแผนการจัดการเรียนรู้ในหน่วยดินในท้องถิ่น ชื่อ สีและลักษณะของเนื้อดิน ซึ่งจากแรงบันดาลใจที่กล่าวมานี้ ได้ถูกนำมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกิจกรรม PLC ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีการพูดคุยและได้นำรูปแบบการสอนมาแลกเปลี่ยนกัน รวมถึงได้เสนอแนะและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เกิดเป็นแนวทางในการนำการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยดิฉันได้เลือกวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน วิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน เป็นรูปแบบของการเรียนรู้รูปแบบหนึ่ง ที่เน้นให้นักเรียนมีประสบการณ์ตรงในการเรียนรู้ โดยการแสวงหาและศึกษาค้นคว้า เพื่อสร้างองค์ความรู้ของตนเอง โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีครูผู้สอนคอยอำนวยการและสนับสนุนทำให้ผู้เรียนสามารถค้นพบความรู้ หรือแนวทางการแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง และสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน การเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้ นับได้ว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนค่ะ ขั้นที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจ ในขั้นนี้นะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มจะได้ร่วมกันนะคะ ตอบคำถามเพื่อทบทวนความรู้เรื่องลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ ที่ได้ปฏิบัติกิจกรรมไปแล้ว 2 กิจกรรมคือ กิจกรรมการจับตัวของดิน และกิจกรรมการอุ้มน้ำของดินค่ะ โดยคุณครูนะคะก็จะสุ่มนักเรียนนะคะให้ตอบทีละกลุ่มนะคะ โดยใช้วงล้อสุ่มจากโปรแกรม Spin the Wheel นะคะในการสุ่มตอบคำถาม ประกอบกับภาพผลการปฏิบัติกิจกรรมนะคะ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint ค่ะ หลังจากที่ได้ตอบคำถามแล้วก็ทบทวนความรู้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะนำอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ มาให้นักเรียนสังเกตนะคะ ก็คือแว่นขยายนั่นเองค่ะ โดยที่คุณครูก็จะยังไม่ได้บอกนะคะว่าอุปกรณ์นี้คืออะไรนะคะ แต่คุณครูเนี่ยจะตั้งคำถามนะคะ ว่านักเรียนรู้จักอุปกรณ์นี้หรือไม่ อุปกรณ์ชิ้นนี้มีชื่อว่าอะไร มีวิธีการใช้อย่างไรนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบความรู้เดิมของนักเรียนค่ะ เมื่อนักเรียนร่วมกันตอบเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะชี้แจงเพิ่มเติมว่าแว่นขยายนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติกิจกรรม ลักษณะทางกายภาพของดินที่นักเรียนจะได้ปฏิบัติ ในวันนี้นะคะ ขั้นที่ 2 สำรวจค้นหา ในขั้นนี้นะคะ ให้ตัวแทนนักเรียนนะคะออกมารับใบกิจกรรมนะคะ เพื่อนำไปแจกให้กับสมาชิกในกลุ่มของตนเองนะคะ และร่วมกันศึกษาจุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ ชื่อกิจกรรม วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรม แล้วก็ขั้นตอนในการปฏิบัติกิจกรรมค่ะ ให้นักเรียนร่วมกันศึกษานะคะ หลังจากที่นักเรียนร่วมกันศึกษาเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็ทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ โดยการใช้คำถามนะคะว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจ ลำดับขั้นตอนการทำกิจกรรมหรือไม่นะคะ หลังจากที่คุณครูได้ตรวจสอบความเข้าใจโดยใช้คำถามเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเริ่มทำกิจกรรมนะคะ ค่ะ โดยในระหว่างนี้นะคะ คุณครูก็จะเดินสังเกตนะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ แล้วก็คอยให้คำแนะนำนักเรียนเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็หลังจากที่นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ก็นักเรียนก็จะร่วมกันบันทึกผลการทำกิจกรรมค่ะ ขั้นที่ 3 อธิบายและลงข้อสรุปข้อมูล ในขั้นนี้นะคะ ตัวแทนนักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้ออกมานำเสนอผลการปฏิบัติกิจกรรมการสังเกตสีและลักษณะของเนื้อดินนะคะ กลุ่มละ 1 ชนิดนะคะ โดยใช้วงล้อสุ่มจากโปรแกรม Spin the Wheel นะคะ เพื่อสุ่มว่ากลุ่มใดเนี่ยจะได้นำเสนอดินชนิดใด และกลุ่มที่ได้นำเสนอดินชนิดเดียวกันจะต้องออกมานำเสนอผลการปฏิบัติกิจกรรม หน้าชั้นเรียนพร้อมกันค่ะ โดยระหว่างนี้ให้นักเรียนร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องของผลการปฏิบัติกิจกรรม ว่าเหมือนหรือแตกต่างกันจากของตัวแทนนักเรียนที่ออกมานำเสนออย่างไรนะคะ เมื่อตัวแทนนักเรียนนำเสนอผลการปฏิบัติกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนคนอื่นร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมแสดงความคิดเห็นต่อผลการนำเสนอ และเสนอแนะเพิ่มเติมค่ะ ค่ะหลังจาก ในระหว่างที่นักเรียนนำเสนอดินแต่ละชนิดนะคะ เมื่อนักเรียนนำเสนอดินแต่ละชนิดเสร็จนะคะ คุณครูเนี่ยจะตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความคิดนะคะ แล้วก็ใช้เป็นแนวทางในการสรุปผลการทำกิจกรรมค่ะ และเมื่อนักเรียนนำเสนอดินทั้งผลการปฏิบัติกิจกรรมดินทั้ง 3 ชนิดเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนและคุณครูเนี่ยค่ะก็จะร่วมกันสรุปผลการปฏิบัติกิจกรรมค่ะขั้นที่ 4 นะคะ ขั้นขยายความรู้ค่ะ ขั้นนี้นะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ย นำความรู้และข้อมูลที่ได้จากการปฏิบัติกิจกรรมเรื่องการอุ้มน้ำของดิน การจับตัวของดินสีและลักษณะของเนื้อดินนะคะ มาจำแนกชนิดของดินทั้ง 3 ชนิดค่ะ ว่าจัดเป็นดินชนิดใด โดยศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากหนังสือป๊อปอัพเรื่องดินเหนียวดินร่วนดินทราย และหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นป .2 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนและคุณครูเนี่ยก็ร่วมกันสนทนาค่ะ เพื่อขยายความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของดินเหนียวดินร่วนดินทราย จาก PowerPoint นะคะ เรื่องลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ แล้วเมื่อนักเรียนแล้วเมื่อสนทนากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะ มาสรุปร่วมกันค่ะว่าดินทั้ง 3 ชนิดที่นำมาปฏิบัติกิจกรรมเนี่ยเมื่อดูจากลักษณะทางกายภาพแล้วเนี่ยมันตรงกับคุณสมบัติของดินชนิดใดนะคะ ว่าดินชนิดที่1เนี่ยเป็นดินเหนียวดินร่วนหรือดินทราย ดินชนิดที่ 2 เป็นดินเหนียวดินร่วนหรือดินทราย ดินชนิดที่ 3 เป็นดินเหนียวดินร่วนหรือว่าดินทรายแบบนี้นะคะ ก็จะสรุปหลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะทำการประเมินผลในขั้นที่ 5 นะคะ ขั้นที่ 5 ขั้นการประเมินผลค่ะ โดยในขั้นนี้นะคะ นักเรียนจะได้รับกระดาษ AR code ค่ะ ตามเลขที่ของตนเอง เพื่อประเมินนะคะ การจำแนกชนิดของดินนะคะ โดยใช้ลักษณะทางกายภาพของดิน จากแบบทดสอบเรื่องลักษณะทางกายภาพของดินค่ะ โดยใช้โปรแกรม Plickers นะคะในการสร้างคำถามและตอบคำแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามผ่านกระดาษ AR code นะคะ โดยแบบทดสอบมีทั้งหมดจำนวน 5 ข้อนะคะ กระดาษ AR code ก็คือจะเป็นกระดาษที่มีรูปภาพเป็นเหมือน QR คล้ายๆ QR code อะค่ะ แล้วก็คุณครูก็จะเป็นคนสแกนคำตอบนะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะ หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สามารถสังเกตและบอกสีลักษณะของเนื้อดินได้ สามารถจัดจำแนกชนิดของดินโดยใช้ลักษณะทางกายภาพของดินเป็นเกณฑ์ได้ สามารถปฏิบัติกิจกรรมสีและลักษณะของเนื้อดินได้อย่างถูกต้อง และเป็นลำดับขั้นตอนมีความใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายค่ะ